สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ที่สุด Official ค่ะกับที่ที่แรกที่ที่เดียวที่สุด Official คุณผู้ชมค่ะ ดิฉันอยากจะทำ React เพลงนี้มานานมากแล้วนะคะเป็นเรียกได้ว่าเป็นเดือนๆแล้วก็ได้แต่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเหตุผลอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าอาจจะอยากดูแพ้ขวัญให้ตัวเองแบบ อินมากๆสุดๆแล้วอยากจะบอกกับทุกคนว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่สามารถปลุกใจดิฉันได้จริงๆหลายๆคนอาจจะงงว่าแพรขวัญคืออะไรนะคะก็คือแพรขวัญ Gaming แพรขวัญเล่นเกมนะคะก็คือ Hogwarts ใน GTA และเราได้เจอเพลงนี้ในการค้นพบจนล่าสุดค่ะทุกวันนี้เพลงนี้กลายเป็นเพลงที่ดิฉันตั้งไว้สำหรับปลุกตอนตื่นนอนเป็นเพลงที่ฉันฟังทุกๆเช้าค่ะทุกคนค่ะเพราะมันเป็นเพลงที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันณชั่วโมงนี้ดิฉันบอกเลยว่าทำไมดิฉันถึงรักเพลงนี้มาก และดิฉันก็ฟังทุกวันมากๆเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ทำให้เราได้ย้อนกลับไป นึกถึงในวันที่เรายังคงมีความฝันและทำให้ปัจจุบันเรายังคงมีความฝันอยู่เหมือนเดิมกับเพลงนี้ค่ะชื่อเพลงว่า ชีวิตที่เคยฝันนะคะ Deathdreaming - A Musical Film Pilot ซึ่งดิฉันอยากจะบอกว่าดิฉันดูไปประมาณ100กว่ารอบแล้วแต่วันนี้คืออยากจะมาป้ายยาดูทุกคนว่า เพลงบางเพลงมันสามารถทำให้ชีวิตเรากลับมามีความสุขได้จริงๆเหมือนกับเพลงนี้ค่ะอยากที่เราอยากจะเชิญชวนทุกคนมาฟังกันแล้วทุกคนก็จะเข้าใจเหตุผลว่าทำไมถึงอินกับเพลงนี้ นะคะ มา
กองทุน
ซึ่งผู้กำกับนะคะก็คือคุณโอซาน นะคะผู้กำกับเพลงนี้โปรดิวเซอร์เพลงนี้นะคะน่าจะเป็นโปรเจกต์จบไหม
ทางเลือกในการออม
หรือว่าอะไร something สักอย่างอ่ะดิฉันไม่แน่ใจน่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาทำขึ้นมานะคะแล้วก็ดิฉันอยากจะเชิญทุกคนมาดูซึ่ง ดิฉันร้องไห้ไปหลายครั้งมากแล้วแต่ว่าดิฉันคิดว่าครั้งนี้น่าจะไม่ร้องแล้วเพราะดิฉันร้องไห้ไปเยอะแล้วทีเดียว กับเพลงนี้ค่ะชีวิตที่เคยฝัน Deathdreaming - A Musical Film Pilot ไปดูกันค่ะ
พวกมึงเขียนอะไรไว้เต็มเลยวะ ก็เขียนไปเรื่อยอะ
ทุกคนมันดีมากเลยอะ
ก่อนตายพวกมึงมีฝันด้วยเหรอ
ก่อนตายพวกมึงมีฝันด้วยหรอ
ก็ต้องมีดิ
ก็ต้องมีดิ
ไม่มีก็เหมือนตายปะวะ
ไม่มีก็เหมือนตายปะวะ
ขนาดมียังตายเลย
ไม่มีความฝันมันก็เหมือนตายปะวะมึง
เฮ้ย เล่าให้ฟังหน่อยดิ ได้ปะ
โคตรชอบเลยแล้วตอนนี้อินแฮร์รี่มาก
เราไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นานแล้วนะ มึงว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่อ่ะ จะเป็นไงวะ
ชอบมาก
หากว่าฉันได้หายใจอีกครา
ได้หายใจอีกครั้ง ช่วงเวลา
ช่วงเวลาหมุนย้อนหวนคืนมา
มันย้อนคืนคืนมา
คงได้ทำตามใจฝันเรื่อยมา
ตามใจสิ้นเลยมา
คงได้เป็นดารานักร้องประดับวงการหากว่าฉันได้สวมชุดสุดหรู
คงได้เป็นดารานักร้องประดับวงการ เนี่ย
กระโปรงฟูฟ่องส้นสูงสัก4 นิ้ว โลดเล่นบนจอแก้วแฟนของฉันเยอะดี
ตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็น เรื่องราวของเด็กมัธยม
และได้มีชื่อเสียง
มึงแล้วมันคือ musical ที่โคตรดี
ดัง ตามมาละโปเซียน
เอ้า ตามมึงเลยเปอร์เซียน
เร็วๆ
เร็ว
หากว่าฉันได้หายใจสักคราวอาจได้สวมชุดกาวอยู่ในโรงพยาบาลอาจเป็นนัก
ๆสักครั้ง อาจจะเป็นนักคณิตหรือนักวิทยาศาสตร์
คงได้เป็นดังฝัน
ดังครอบครัวต้องการ
ที่ครอบครัวต้องการ อ่านหนังสือทุกเล่มจนหมด
จะหมดตู้ จะไม่รู้
ยังไม่รู้ไม่พบคำตอบใด
คือเราอ่ะเป็นเด็กนิเทศที่เรียน
ว่าแท้จริงชีวิตคือ ของใครจึงต้องจบความฝันไว้ตลอด
วัฒนวิทยาและสื่อสารการแสดงแล้วเราก็จะอินกับอะไรที่มันเป็น musical แบบเนี้ยมาก
ตาเธอแล้วต้นไทร
เพราะว่าสมัยเราเรียนเราก็ต้องทำ musical ประมาณนี้
หากว่าฉันได้หายใจอีกที
และอะไรที่มันเป็นแบบ
คงได้ดี
ซุยไซด์อะ
กีตาร์คุย
เราก็ทำพล็อตประมาณนี้ด้วยเหมือนกันใช่ปะ
แต่เมื่อร้องทำนองเสียงดนตรี
เราเลยรู้สึกอินกับสิ่งนี้มากแล้วเรานำมาอินกับ
อาจได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแต่ว่าตอนนั้นไม่มีใครมาสน
Harry Potter
บอกอย่าเป็นคนที่เต้นกินรำกิน
ซึ่ง
กระดานโน้ตกลายเป็นแค่ขยะร่วงลงผืนดินฝันที่มีจบสิ้นตามกาลเวลา
Hogwarts ได้เอาเพลงนี้ไปใช้ นะคะเป็นโชว์ ต้อนรับไป
บอกลาความฝัน ลืมไปแล้วว่าเป็นเช่นไรได้ย้อนกลับไปก็อาจ
จะดี
ออกเดินตามฝันที่มี
ที่ยังคง
ค้างคาอยู่ในหัวใจเรา
ชุน
โห
ถ้ามึงตายพรุ่งนี้อะจะทำอะไรความฝันมึงอะ
โคตรดีเลยอ่ะ
หากว่าฉันได้หายใจสักวัน
คงได้ทำตามฝันอีกสักที
ตามฝันสักที แต่ว่าฝันนั้นมันคืออะไรดี
นั้นมันคืออะไรดี
เหมือนว่ายังไม่มีท่าทีจะ
หน้าที่กับคนเจอ
ก่อนหมดลมหายใจ
สุดท้ายแล้ว
ก็ไม่มีเพื่อนข้างกายโดดเดี่ยวเดียวได้มันร้ายที่เป็น
ความฝันของคนเรา
ไม่รู้ชีวิตต้องไปทางไหน
มันแตกต่างกันอะ
จะมีบ้างไหมสักคน
แต่ขอแค่ได้ฝันมันก็โคตรจะดีแล้วอะเนาะ
สุดท้ายชีวิต ไม่มีภาพฝันเท่าไร อาจเป็นครอบครัวที่สุขสันต์สุขกันในทุกคืนวันผ่านไป
นี่ละความฝันเกือบลืมแล้วว่าเป็นเช่นไรได้ย้อนกลับไปก็อาจจะดี ชอบมาก
ที่ยังคง
ค้างคาอยู่ในหัวใจ ไปหาคนที่เรารักกอดเขาอีกสักคราได้ใช้เวลาสักวินาทีเติมเต็มสิ่งเหล่านี้
ชีวิต ที่เคยฝัน
จนมาวันที่เมื่อคุณ นั้นหันเข้ามาจนมีความทุ่มเททุกอย่างของฉันมันไร้ค่า
จนเมื่อวันที่ไม่เหลือใครสักคนที่จะ
ที่จะคอยรับฟังเข้าใจ สุดท้ายชีวิต ไม่เคยสวยงามเท่าไร
สุดท้ายที่ฝัน ต้องผิดหวังเรื่อยไป ชาสุดท้าย
ฉากสุดท้ายของชีวิตมันอาจจะไม่ค่อยสวยงามเว้ย แต่
อยู่ดังฝันตั้งใจ
เราก็ได้บอกกันกับตัวเองแล้วว่าแค่ชีวิตมันเคยมีความฝันมันก็ดีเท่าไหร่แล้วว่า
แต่อย่างน้อยก็ยังมีวันที่เคยได้วิ่งตามสิ่งเหล่านั้น
เนี่ย วิ่งตามสิ่งเหล่านั้น
และ
และนี้ความฝัน
เกือบลืมแล้วว่าเป็นเช่นไร
ได้ย้อนกลับไปก็อาจจะดี
ออกเดินตามฝันที่มี
ที่ยังคงค้างคาอยู่ ใจกลับไปหาคนที่เรารักกอดเขาอีกสักคราที่ใช้เวลาสักวินาที
เติมเต็มสิ่งเหล่า
นี้กับชีวิต
ที่เคยฝัน
ไม่เคยสวยงามเท่าไร
แต่อย่างน้อย
ก็ยังมีวัน ที่ชีวิตเคยมีฝัน
กับชีวิต ที่เคย ฝัน
ร้องไห้เป็นหมาเลยอะ แล้ว
นี่แหละความ
ฝันเกือบลืมแล้วว่าเป็นเช่นไรนี่ย้อนกลับไปก็ จะดี ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณ ทุกๆคนที่เป็นทีมงานที่แต่งเพลงนี้ เพราะจริงๆอ่ะ เพลงบางเพลงอ่ะมันมีผลต่อใครหลายๆคนได้จริงๆนะ
เหล่านี้กับชีวิตที่เคยฝัน
ชีวิต ไม่เคยสวยงามเท่าไร
สวยงามเท่าไร ก็ต้องผิดหวังเรื่อยไป
ที่ฉัน โห มันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากเลยอะ คือจะบอกกับทุกคนค่ะว่าที่ดิฉันร้องไห้เป็นหมาแบบเนี้ยทุกคนไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าร้องไห้แบบนี้ทุกครั้งที่ฟังเว้ย มันเป็นเพลงที่ ทำให้ความรู้สึกของเรามันอยากร้องไห้อะ แต่มันร้องไห้ด้วยความสุขจริงๆนะ จริงๆเราเป็นคนที่อินกับความฝันมากใช่ไหมคะจนเรามีความฝันว่าตัวเองอยากทำรายการอายุน้อยร้อยล้านเพราะเราอยากอยู่ท่ามกลางคนที่มีความฝันแล้วก็ประสบความสำเร็จ จนวันหนึ่งอ่ะเราก็ได้รู้แล้วว่าตัวเองอ่ะมีความฝันจะอยากทำอะไรอะไรเงี้ย จนวันนี้เราก็แบบอยู่นะจุดนั้นแต่ว่าต้องบอกว่าความฝันของเรามันหายไปเพราะว่าชีวิตเรามันค่อยโตขึ้นใช่ปะ จน มันมีเพลงนี้เข้ามาในชีวิตเราหลังจากที่เราดูแพรขวัญ นะคะเล่นเกมเพราะว่าเราติดแพรขวัญเราดูแพรต้องดูแพรขวัญทุกคืน นะคะจนเราต้องสมัครซับอะไรเขาไป แต่อยากจะบอกกับทุกคนว่า เหตุการณ์ในวันนั้นที่เราได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรกอะเราร้องไห้กับการ ดูคนเล่นเกมอะมันตลกมากเลยจนเราต้องตามหาว่าเพลงนี้คือเพลงอะไรจนเราได้มาดู เพลงนั้นที่เป็นหนังสั้นตัวนี้ขึ้นมาแล้วมัน วันนั้นคือเรานอนร้องไห้แบบจนเสียสติเพราะเพลงนี้เว้ย เพราะหนังสั้นเรื่องนี้เลยเพราะว่าเราเป็นคนที่อินกับคำว่าความฝันมากชีวิตคนเราแม่งก็เกิดมาก็แค่เพื่อที่จะเดินตามทางตามหาความฝันน่ะ เราอยู่ท่ามกลางกับน้องๆที่หลายๆคนมีความฝันแต่ว่าทำหล่นหายไปเว้ยซึ่ง หนังสั้นเรื่องนี้ทำได้ดีมากค่ะขออนุญาตอวยยศคนทำเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณทำคือเพลงของคุณอ่ะมันคือเพลง musical ที่ดีมากแล้วก็เป็นเพลง musical ที่ คนที่เป็นจริตเรียน การแสดงด้วยกันอ่ะมันจะเข้าใจว่าเนี่ยคือเพลง musical อ่ะเข้าใจปะแล้วมันคือ musical ที่เพราะมากเนื้อเพลงเพราะมากถ่ายสวยมากรสนิยมดีมากนะคะพล็อตเรื่องดีมากเล่าเรื่องลำดับภาพดีมาก คู่สีดีมาก เทียบเคียงกับ reference ที่เป็น สีบ้านของฮอกวอตส์ได้ดีมาก ซึ่ง ดิฉันไม่คิดว่ามันจะมีหนังสั้นที่ดีขนาดนี้โดยฝีมือคนไทยที่ดิฉันคิดว่าคุณโอซานน่าจะ เป็นคนตอนที่ทำหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นเจนที่ยังแบบรุ่นใหม่มากด้วยอาจจะยังไม่ใช่เป็นแบบคนที่มีประสบการณ์เยอะแต่คุณสามารถทำงานได้ขนาดนี้ดิฉันขออนุญาตชื่นชมคุณจริงๆนะเพราะว่าเราชอบมากจริงๆนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่า เพลงนี้น่าจะยังคงอยู่ในชีวิตเราไปอีก2ปี3ปี4ปีหรืออาจจะยังอยู่ในชีวิตเรา ตลอดชีวิตเลยก็ได้เว้ยเพราะว่ามันยังดิฉันว่าไม่น่าจะมีเพลงไหนที่แทนที่ความรู้สึกของคนที่อินเรื่องความฝันได้ดีเท่าเพลงนี้ณตอนนี้แล้วอ่ะ ดิฉันจะบอกทุกคนนะว่าถ้าใครอินกับสิ่งไหนมากๆหรือว่าการที่คุณได้เสพการฟังเพลงการดูหนังการดูหนังสั้นหรืออะไรก็ตามอ่ะ บางเรื่องงานศิลปะมันมีผลกับเราจริงๆและ ดิฉันขออนุญาตยกให้หนังสั้นนี้เป็น the best of reaction ของที่สุด Official เลยอ่ะ เพราะว่าเราก็เสพงานมาเยอะใช่ปะแล้วก็ หลายๆครั้งที่เราดูงานที่เราเคยร้องไห้อะมันอาจจะไม่ร้องไห้แล้วเว้ยแต่1 เดือนที่ผ่านมาในการฟังเพลงเนี้ย ดิฉันยังคงร้องไห้กับมันทุกครั้งนะคะคุณโอซานดิฉันขอบคุณจริงๆที่คุณทำงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เป็นงานที่ดิฉันตกหลุมรักมากๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆไปแล้วนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติยังไงมี react อีกอยากดูผลงานมากๆเลยอยากดูผลงานคุณโอซานมากจนตอนนี้ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันอยากเป็นแฟนคลับ ศิลปินเก่งๆหรือว่าผู้กำกับเก่งๆแบบนี้เลยอะนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ยังไงถ้าคลิปนี้ยอดวิวน่าจะไม่เยอะแต่ถ้าสมมติมันดันเยอะขึ้นมาก็อยากจะให้ทุกคนไปตามดูนะทุกคนมัน feel จริงๆแล้วทุกคนลองพิมพ์มาหน่อยว่าเพลงที่มันทำให้คุณร้องไห้ทุกครั้งที่คุณได้ฟังนั่นคือเพลงอะไรสำหรับดิฉันคือเพลงนี้ค่ะชีวิตที่เคยฝัน Deathdreaming ไปละบ๊ายบาย